สวัสดีครับผม เอาเจอต่อใหญ่นะครับพี่น้อง โอ้ ปาดต่อใหญ่ครับต่อใหญ่ น่าสิเป็นต่อไม้สะแบงเนี่ยผมว่านี่ โอ้ยต่อเลือกน้ำไหมโอ้ ต่อเลือกน้ำครับพี่น้องเอ้ยมีหากแก้วครับ เออ เรียบร้อยเออ โอ้
นัดออกจาก ออกมาออกมาเดี๋ยวเราก็จับไปเอง
เดี๋ยวให้เราไปเก็บไว้ขั้นพอละถอยถอยถอยเลย เออ เจียมันหลุดบ่
เดี๋ยวมาไปกินบุละ
โอ้ยเจียมันหลุดแท้ๆเลย
เกียร์ที่นี่หลุดที่นี่ เกียร์หลุด เกียร์หลุด เกียร์หลุดแล้ว
สิบนาฬิกาสิบหกนาที
เจียมันหลุดอีหลีแหละ
เดี๋ยว มันข้างมันข้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามีวิธีเฮ็ดของเราอยู่ โอ้ยเจียข้างครับ
โอ้ไม่ใช่
เจียข้างเจียข้าง มันหลุดมันหลุด
มันมันเป็นสีเนี่ย
เออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเฟืองมาเสร็จก่อน เดี๋ยวสิบโมงสิบหกเดี๋ยวแป๊บนึง
สิบโมง
วางงานต่อพอดีเนาะ เดี๋ยว
กุญแจกุญแจหน่อยบ่มีบ่
มีมีมี โอ้ยรถจะมีวะ
เอ้ย
เอา
บ่มี
บ่มีบ่มีผ้าขาดเนาะมาเช็ดเอาดีๆ
แม่นแม่น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ <coughs> เจียมันรู้ เฮ็ดบ่ยากดอกเฮ็ดคราวเดียว เดี๋ยวให้อาจารย์ใบเพิ่นจัดการเอง
อืมเขาเจ้าเป็นเครื่อง เขาเจ้าเป็นกลางอยู่แหละ
รู้อยู่มันก่อกันมันก่อบอลนี่
แต่ว่า ระวังใส่แต่โปรเกนมันใส่ดีๆเท่านั้น
ว้ายนอน
โอ้ยเจียข้างครับพี่น้องเอ้ย
ฮะ ครับครับมึงเมื่ออ่านบ่อ่านผมอ่านโทรไปหาอาจารย์ครับ
นี่ครับวิธีของ
ยกเวลาไว้บางสิบนาฬิกาสิบหกนาที
อาจารย์เพิ่นครับนี่
เดี๋ยวผมโทรหาอาจารย์ผมก่อน เดี๋ยวเปิดเน็ตก่อนผมจำเป็นต้องได้ใช้เน็ต
เจ้าเจ้ามีมีเน็ตบ่ล่ะ
นี่
เอา <laughs>
ก็ต้องเปิดเน็ตมาเบิ่งเรื่องผม
เอาดีๆเด้อดีๆเด้อ เออ ลาดเอาหมุนออกซื่อๆกับพ่อเด้อเดี๋ยวให้อาจารย์ใหม่เพิ่นเฮ็ด เออเดี๋ยวมันสิบ่ถูกต้องเดี๋ยวเพิ่นสิ
มันจะบ่ถือหูเก่ามัน
อืม
เออ
อย่าให้ขี้ดินมันลงเด้ออาจารย์เอ้ย แต่ว่ามัน เออแมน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 
ว่าอาจารย์เป็นอย่างครับ เอาน้ำบ่
เราไปประชุมหรือเปล่า มื้อนี้วันหยังมื้อนี้ เออ นี่แหละครับวิธีของอาจารย์ใบเพิ่นครับนี่
เที่ยวอยู่หม่องใดหม่องใดก็ให้ลงหม่องเก่านั่นแหล้ว
เป็นหูเบิดครับพี่น้องเอ้ย เจียมันรุดครับพี่น้อง เดี๋ยว เอาน็อตเอานี่กัน มัน มันต้องมีไขควงตัวหนึ่งมางัดเข้า
อาจารย์ถอดตรงนั้นออกแล้วก็ถอยออกเด้อ
แต่ว่าเวลาใส่ ต้องเบิ่งโปรเกตมันดีๆเท่านั้น
เออ
บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าวใจ <coughs> ใจเย็นๆเอาแม่เอาแม่เออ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 
เอาไปช่วย
เออ
ยังอีกตัวหนึ่งน่ะ
โอ้อาจารย์จ่อย
ค่อยๆเด้อมันสิหลุด ตัวตัวนี้มันสิเป็นมุมแคบ
อืม อืม
นี่แหละ
มีอันไขควงบ่อยู่นี่
เป่าเป่าเลยเด้อเป่าเป่าเป่ากินคนออกเลยเด้อเอาล้านเลย
เดี๋ยวมันโค้งเข้าตาเจ้าของนั่นน่ะ
เอ้ย เอ้ย
อืมอืมอืม นี่ บ่นี่มีแป้งฝอยเนาะ
นักเด้
เอา
ปล่อยปล่อยมันปล่อยปล่อยมันปล่อยมันออกไปก่อน
เดี๋ยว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 สิย่างไปเอาอันนั้นให้
เอาอันนี้จังไหน
จะไปเอาเออเดี๋ยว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 ไอ้ อันนี้มึงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างไปเอาให้มันจังมันจังสิได้ เดี๋ยวย่างไปเอากุญแจอยู่ในรถให้แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง เจียมันหลุดครับ เอาไปได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับผม